รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
หากพูดถึงทำเลทองในการปลูกทุเรียนแล้วนะครับ ทางภาคใต้ของประเทศไทยเรานั้น จังหวัดชุมพรนับว่ามีพื้นที่ในการปลูกทุเรียนมากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งและเป็นอันดับสองของประเทศไทยของเรา รองจากจังหวัดจันทบุรีเท่านั้นเอง และอะไรที่ทำให้ทุเรียนจังหวัดชุมพรแห่งนี้มีอัตลักษณ์ที่โดดเด่น ถูกอกถูกใจผู้ซื้อทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ เราไปหาคำตอบกันเลยครับ จังหวัดชุมพรได้ชื่อว่าเป็นประตูสู่ภาคใต้ ที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพยากรทางธรรมชาติ จึงเหมาะสมเป็นอย่างยิ่งในการทำภาคเกษตรกรรม โดยเฉพาะสวนผลไม้อย่างทุเรียนชุมพร ที่ปลูกกันมากเป็นอันดับสองของประเทศ รองจากจังหวัดจันทบุรี ซึ่งมีพื้นที่ปลูกมากกว่า สองแสนสามหมื่นสองพันสิบเอ็ด ไร่ ให้ผลผลิตมากกว่า สามแสน ตันต่อปีเลยครับ และที่น่าสนใจก็อยู่ตรงที่ว่าทั้ง แปด อำเภอของจังหวัดชุมพรนั้น ได้รวมตัวกันเป็นเกษตรแปลงใหญ่ เพื่อผลิตทุเรียนตามมาตรฐานวิชาการ และคัดเลือกทุเรียนคุณภาพดี ระดับพรีเมียม ส่งออกสู่ท้องตลาด โดยเก็บเกี่ยวในระยะสุกแก่ ที่เหมาะสมกับการบริโภค ทำให้ทุเรียนที่นี่มีรสชาติที่อร่อย หวานมัน กรอบนอก นุ่มใน ที่รับประกันคุณภาพได้ว่า นี่คือทุเรียนชุมพร หรือชุมพรพรีเมียมของแท้แน่นอนครับ ทุเรียนชุมพรมีปลูกอยู่ที่พื้นที่ใดบ้างครับ
พื้นที่ที่ปลูกของจังหวัดชุมพรเราก็กระจายทุกอำเภอแปดอำเภอครับพันธุ์หลักก็คือหมอนทองนะ
หมอนทองใช่ไหมครับ
หมอนทองนะและนอกจากนั้นก็มีกระดุมมี ชะนีแม้แต่พันธุ์มูซังคิงของประเทศมาเลเซียก็ตอนนี้ก็เข้ามาปลูกในชุมพรบ้างแล้วครับ
อ๋อของมาเลมาปลูกด้วยเหรอครับ
ใช่ครับ
แล้วอะไรที่ทำให้ทุเรียนชุมพรมีรสชาติที่ดีกว่าที่อื่นครับ
การที่รสชาติดีไม่ดีก็อยู่ที่ การดูแลรักษาอยู่ที่คุณภาพความแก่อ่อนของทุเรียนเพราะฉะนั้น
อ๋อ
การดูแลรักษาการตัดตามอายุของมันที่มีความแก่เหมาะสมก็ทำให้รสชาติดีครับ
อ๋อแล้วเรื่องสภาพภูมิอากาศหรือว่าดินแบบนี้คือมีผลต่อทุเรียนไหมครับ
มีครับแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันนะฮะ
อืม
ถ้าอย่างถ้ำสิงห์เนี่ยเขาเป็นเป็นที่ดอนนะครับเพราะฉะนั้น
ครับ
ของถ้ำสิงห์นี่เนื้อค่อนข้างจะแห้งนะครับถ้าไปทางหลังสวนก็อาจจะเป็นที่ลุ่มแล้วก็เป็นดินเหนียว
อ๋อ ครับ
เนื้อทุเรียนก็อาจจะฉ่ำนิดหนึ่งเพราะฉะนั้นความแตกต่างของพื้นที่ก็ทำให้เนื้อทุเรียนแตกต่างกัน
อ๋อ แล้วทางสำนักงานเกษตรจังหวัดได้เข้าไปช่วยเหลือเกษตรกรอย่างไรบ้างครับ ให้ได้มีผลผลิตที่มีคุณภาพได้มาตรฐาน จี เอ พี
ในเรื่องนี้ก็เราได้ทำมาแต่อย่างต่อเนื่องนะฮะมีการส่งเสริมในเรื่องของการจัดทำแปลงใหญ่ทำให้เกษตรกรได้เรียนรู้เทคโนโลยีการผลิตและก็การเก็บเกี่ยวจนถึงการกระบวนการจำหน่ายเนี่ย
ครับ
ในรูปของกลุ่มเพราะฉะนั้นการทำทุเรียนจะทำให้มีคุณภาพมากขึ้นครับแล้วก็จากแปลงใหญ่เรามีสมาพันธ์ชาวสวนทุเรียนจังหวัดชุมพรซึ่งดูแลแปลงใหญ่ทั้งหมดในจังหวัดชุมพร
อ๋อ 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 แล้วคำว่าผลไม้ชุมพรพรีเมียมคืออะไรเหรอครับ
จริงๆแล้วผลไม้ชุมพรพรีเมียมเนี่ย ตอนนั้นเรามีปัญหาในเรื่องทุเรียนอ่อนเพราะฉะนั้นเราก็มาคุยกันว่าเราน่าจะมีแบรนด์ของชุมพร
ครับ
นะเป็นแบรนด์ชุมพรพรีเมียมเพราะฉะนั้น
อืม
ทุเรียนที่บรรจุกล่องชุมพรพรีเมียมทุกลูกจะต้องมีคุณภาพ
แล้วแบบนี้ได้มีการส่งเสริมช่องทางการตลาดให้กับเกษตรกรอย่างไรบ้างครับ
เราก็ได้ประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยบริษัท เอส ซี จี ซึ่งเขาทำเรื่องออนไลน์นะเริ่มแรกเนี่ยก็ได้มาอบรมให้ความรู้นะเขามีวิทยากรมาให้และเขาหาตลาดได้นะก็ทำมาหลายปีและตอนนี้ในส่วนของตลาดอื่นๆที่เจ้าหน้าที่เรามีความรู้ในเรื่องของออนไลน์ก็ได้เข้าไปสอนให้เกษตรกรโดยเฉพาะ
อ๋อครับ
บุตรหลานของเกษตรกรซึ่งคนรุ่นใหม่ก็มาช่วยทำออนไลน์ ในส่วนของกรมเสริมการเกษตรเองเราก็มีตลาดเกษตรกรออนไลน์
อ๋อ เป็นเว็บไซต์เลยใช่ไหมครับ
เป็นเว็บไซต์เลยก็สามารถที่จะเอาไปขึ้นขายได้
ครับ จังหวัดชุมพร นอกจากเป็นแหล่งผลิตทุเรียนชุมพรชั้นเยี่ยม ระดับพรีเมียมแล้ว ยังเป็นตลาดกลางสินค้าเกษตรประจำภาคใต้ ซึ่งในช่วงเดือนกรกฎาคม ถึงเดือนสิงหาคม เป็นช่วงฤดูกาลผลไม้ของทางภาคใต้ โดยเฉพาะทุเรียนนั่นเองครับ จึงเป็นจุดศูนย์รวมการจัดส่งทุเรียนต่อไปทั้งในและต่างประเทศนั่นเองครับ ทั้งยังสามารถเลือกซื้อได้จากสวนเกษตรกรโดยตรง หรือสั่งซื้อทางออนไลน์ และจากร้านค้าจำหน่ายตลอดริมทางในจังหวัดชุมพรเลยครับ ที่นี่ปลูกทุเรียนสายพันธุ์อะไรเป็นส่วนใหญ่ครับ
สายพันธุ์หมอนทองครับ เพราะว่าในในสวนผมเนี่ยจะมีแต่หมอนทอง อาจจะมีพันธุ์อื่นๆที่ใหม่ๆเข้ามาบ้าง อยู่สองสามพันแต่ว่าปลูกไม่เยอะปลูกไว้ทดลองปลูกไว้ทดสอบเพื่อเรียนรู้ครับการที่เอาพันธุ์ใหม่เข้ามาปลูกครับ
ผมแอบได้ยินมาว่าที่นี่มีการจ่ายระบบน้ำแบบพิเศษคือพิเศษยังไงครับ
คือพิเศษก็ ใช้ระบบระบบมือถือครับระบบใช้ระบบมือถือเปิดปิดครับ
อ๋อ ก็คือเราเราไม่ได้อยู่ในสถานที่เราอยู่ข้างนอกอย่างเงี้ยคือเราก็สามารถสั่งทางมือถือได้เลย
ได้ครับได้ครับ
เอาความรู้วิธีการแบบนี้มาจากไหนอะครับ
คือไปไปศึกษาดูงานที่จันทบุรีและและหลายหลายที่นะครับก็เลยก็พอดีทางกรมก็ ให้งบประมาณตรงนี้มาทำนะครับมาจัดการก็ได้ผลดีครับลดค่าแรงงานลดค่าใช้จ่ายได้อันนี้จริงๆครับเพราะว่า
อ๋อ แล้วมีวิธีการคัดเกรดยังไงครับให้ได้มีทุเรียนที่มีคุณภาพ
คือการทุเรียนคัดเกรดหนึ่งเจ้าของสวนจะต้องบริหารจัดการแต่งลูกนะรูปทรงบิดเบี้ยวอะไรก็ต้องแต่งออกให้หมดเพื่อให้ได้เราที่ของมีคุณภาพนะถ้าเราไม่แต่งเราไม่ บำรุงรักษาไม่ดูแลก็จะเป็นทุเรียนตกเกรดเกือบทั้งนั้นแต่ถ้าเรามีการบำรุงรักษาแต่งลูกแล้วก็คอยดูแลเรื่องแมลงเรื่องโรคครับก็จะเป็นไซส์ที่ว่าส่งออกได้
ครับ ทีนี้ผมอยากเห็นลักษณะภายในของทุเรียนหมอนทองของที่นี่แล้วสามารถบอกให้ผมดูได้ไหมครับ
ได้ครับได้ครับ
เอาลูกไหนดีครับผม
เอาลูกนี้ครับคือลูกนี้นะครับอ่าลูกนี้เป็นเกรดส่งออกครับคือลักษณะของหมอนทองครับห้าภูเต็มลูกจะไม่มีตำหนิครับไม่มีโรคแมลงติดเข้าไปที่การส่งออก
อืม โอ้คุณผู้ชมดูสิครับ ผลใหญ่มาก ดูภูหนึ่งนี่คือมาตรฐานเลยใช่ไหมครับ
มาตรฐานครับ
ต่อไปผมขอ ดูว่ารสชาติจะเป็นยังไง ทุเรียนชุมพรพรีเมียม หวานแล้วก็มัน
ครับ
แล้วมีกลิ่นหอมกลิ่นหอมที่ไม่ฉุนครับ อร่อยอร่อยครับอร่อยไม่แปลกใจเลยทำไมถึงเป็นเกรดพรีเมียมถ้าลูกหนึ่งเนี่ยลูกลูกที่ผมชิมอยู่เนี่ยครับตกลูกละลูกละประมาณกี่บาทครับผม
ก็อยู่ที่น้ำหนักลูกนี้ก็ประมาณสักสี่กิโลครับ
สี่กิโลประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณห้าร้อยกว่าบาทครับ
ห้าร้อยกว่าบาท
ครับประมาณห้าร้อยถึงห้าร้อยกว่าบาทนะ
เทียบกับคุณภาพที่ได้รับผมมองว่าไม่แพงเลย
ครับ
ที่ผ่านมายอดขายเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ยอดขายที่สวนเนี่ยก็ ขายดีตลอดนะครับ
แล้วทางสำนักงานเกษตรจังหวัดได้เข้ามาช่วยเหลือในเรื่องการตลาดแบบใหม่บ้างไหมครับ
ช่วยครับแบบมาเข้ามาเสนอแนะเรื่องการขายออนไลน์แล้วก็ ทำคุณให้เป็นคุณภาพครับให้คุณภาพที่ได้มาตรฐานตามที่ของกรมที่เขาเน้นย้ำมานะครับ
ครับ คืออย่างเช่นช่องทางนี้มีช่องทางอะไรบ้างครับ
ก็ขายขายแบบออนไลน์แล้วก็ขายกับตลาดต่างประเทศครับขาย ลงต่างประเทศครับ
แต่ผมแอบได้ยินมาว่า มีการประมูลด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับประมูลครับ
คือยังไงครับการประมูลนี้
คือการประมูลเอาพานัดพ่อค้ามาหลายๆหลายๆลงหลายๆแผงนะครับมามาดูสวนมาดูที่สวนมาดูลูกนะครับเพราะว่าทุเรียนเนี่ยต้องประมูลด้วยการด้วยตาบนต้นนะครับไม่เหมือนกับพืชอื่นที่เก็บลงมาแล้วมาประมูลดูเสร็จแล้วก็ยื่นซองครับใส่ซองครับว่าใครประมูลได้สูงสุดอย่างนี้นะครับ
อ๋อพอได้ราคาแล้วเราก็จะทำการดูแลเป็นอย่างดีเลยแล้วพอได้ผลผลิตมาคนที่ประมูลได้ก็มารับผลผลิตไป
ครับครับผม
อ๋อ ทุเรียนชุมพรพรีเมียม คือการยกระดับการผลิตไม้ผลทุเรียนสู่มาตรฐานการส่งออก ซึ่งเป็นทั้งแรงจูงใจให้กับเกษตรกรนั้น ได้หันมาปลูกทุเรียนที่ได้คุณภาพ และการขยายพื้นที่ปลูกเพิ่มมากขึ้น ส่งผลให้ทุเรียนนั้นมีราคาที่ดี ที่ผ่านการรับรองในระดับจังหวัด สามารถซื้อกลับไปฝากได้ทั้งแบบผลสด หรือทุเรียนแปรรูปที่รับประกันได้ว่าใครกินจะต้องติดใจกันแน่นอนครับ แต่ละพื้นที่นะครับล้วนมีเรื่องราวที่มีอัตลักษณ์เฉพาะถิ่นที่แตกต่างกันไป และทุเรียนชุมพรพรีเมียม คือภาพลักษณ์ผลไม้คุณภาพของจังหวัดชุมพร ที่ได้รับการยอมรับจากผู้บริโภคทั้งในและนอกประเทศไปแล้วครับ
ทุเรียนชุมพรพรีเมียม ใครได้กินก็ติดใจ